สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเฟิร์สครับในรายการ The Peak Review ครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้าตัวหูฟังครับ elevoc Clear ตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นหูฟังนะครับที่ต้องบอกครับว่าตัดเสียงรบกวนนะครับได้ดีมากๆมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับมีไมโครโฟนนะครับภายในนะครับทั้งหมด หก ตัวครับ แล้วก็เสียงนะครับที่ได้จากเจ้าตัวนี้นะครับจากไมโครโฟนตัวนี้ต้องบอกครับว่าดีมากๆ โดยราคาแนะนำนะครับของตัวนี้ครับจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงที่ได้นะครับจากเจ้าตัวนี้ไมโครโฟนนะครับเสียงที่ได้ออกมา มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ เรามาดูกันที่สเปคนะครับของเจ้าตัว elevoc Clear ตัวนี้กันครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบนะครับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ครับ ก็เป็นเวอร์ชันนะครับที่อาจจะไม่ได้ใหม่มากนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับก็คือเวอร์ชัน ห้าจุดสอง ครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานนะครับได้ยาวนานสูงสุดนะครับที่ หก ชั่วโมง แล้วก็ถ้าคุณรวมการใส่เจ้าตัวกล่องชาร์จตัวนี้นะครับจะอยู่ได้ถึง สามสิบ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับ ไมโครโฟนนะครับของเจ้าตัว elevoc Clear ตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด หก ตัวครับ ก็คือข้างละ สาม ตัวนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ accelerometer นะครับทั้งหมด สอง ตัวนะครับรวมกัน สอง ข้างนะครับ นอกจากนี้นะครับในงบ สามพัน นะครับตัวนี้นะครับยังมีระบบ noise cancelling นะครับมาในตัวก็สามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลย นอกจากนี้นะครับยังมี ambient mode นะครับสามารถฟังเสียงรอบข้างได้นะครับโดยที่เรานะครับไม่ต้องเอาหูฟังตัวนี้นะครับออกจากหูครับเพราะว่าตัวนี้เป็นหูฟังแบบ in ear เนอะก็เป็นจุกยางครับก็อาจจะมีความ noise cancelling พอสมควรเลย แล้วก็จุกหูฟังนะครับมีให้เลือกนะครับทั้งหมด หก แบบครับแล้วก็ที่สำคัญครับตัวนี้ครับมีระบบกรองน้ำรองฝุ่นนะครับที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ ครับนอกจากนี้นะครับจะมีระบบจัดการเสียงนะครับ Vocal Plus ครับที่จะคำนวณให้เรานะครับไม่ว่าคนข้างนอกนะครับจะพูดออกมานะครับแล้วก็ตัดนะครับกับเสียงรบกวนภายนอกนะครับให้เรานะครับได้ยินอย่างชัดเจนครับก็หลังจากที่เราพูดสเปคกันไปแล้วนะครับของเจ้าตัว elevoc Clear ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปทดสอบไมโครโฟนนะครับในสถานการณ์ต่างๆนะครับถึง สี่ สถานการณ์นะครับให้ทุกคนนะครับได้ชมกันครับว่าเฮ้ยเสียงที่ได้จากเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้นะครับผมจะ test เสียงนะครับที่ได้จากเจ้าตัว elevoc Clear ตัวนี้นะครับก็ผมใส่ไว้ข้างนึงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนะครับได้ลองมาแบบเออพูดให้นะครับว่าเฮ้ยทีมงานหลังกล้องครับช่วยพูดหน่อยว่าเสียงมันจะเข้าบ้างไหมนะครับ อ่า ที่เท่าที่ผมได้ยินจากตรงเนี้ยมันน้อยมาก ซึ่งตอนเนี้ยผมมี AirPods คือปกติผมใช้ AirPods Pro ใช่ไหมครับ ผมจะใส่ ฟังข้างนี้นะครับ แล้วก็ให้ทีมงานนะครับมาพูดอีกรอบหนึ่ง
ฮัลโหลฮัลโหลเอ๊ะฮัลโหลฮัลโหล
คือถ้าดูจากกราฟตรงนี้เท่าที่ผมดูนะครับ คืออันนี้ผม record ใน iPad ใช่ไหมครับตัว AirPods เสียงที่ได้นะครับอ่าพวกแบบเสียงรบกวนรอบข้างต่างๆนะครับ มันค่อนข้างจะต่างกันมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมจะเทียบ AirPods ในเฉพาะเคสนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่า AirPods นะครับ น่าจะเป็นหูฟังที่เป็น เบสมาตรฐานนะครับที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยครับสำหรับผมครับก็ในสถานการณ์ถัดไปนะครับที่ผมจะ test นะครับก็คือผมจะพัดลมนะครับตัวนี้มาจ่อเลยซึ่งตัวเนี้ยถ้ามันเปิดเบอร์สามนะครับมันก็มีความแรงประมาณนึงเนาะแล้วผมจะจ่อนะครับให้ทุกคนได้ฟังกันนี่เปิดเบอร์สามนะครับ ตอนนี้นะครับมันก็คือเสียงที่ได้นะครับจากเจ้าตัว ดูนี่เลยนะแล้วก็ลำโพงนะครับผมตัดไปเลยตรงนี้ตรงนี้ เออเสียงต้องบอกว่าแทบจะเท่าที่ผมดูในกราฟตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามัน มันแทบไม่เข้าเลยครับ เงียบเงียบเงียบมากชอบชอบนะครับแล้วก็สถานการณ์ถัดไปนะครับที่ผมจะ test นะครับให้ทุกคนนะครับได้ดูกันครับก็คือผมจะเปิดเสียงเพลงนะครับจากเครื่องนี้โอเคนี่เพื่อเดี๋ยวดังเสร็จเลย ถ้าใกล้ๆแบบนี้ชัดเจนนะครับมันน่าจะ detect ว่าเป็นเสียงพูดอะไรเงี้ย แต่ถ้าพออย่างเงี้ยมันก็เริ่มแบบเริ่ม นั่นแล้วนะครับ สามสองหนึ่งสวัสดีสามสองหนึ่ง สวัสดีสามสองหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ ก็ <laughs> ก็ถ้าแม่ใครอยู่แม่ใครโทรมาตอนเราอยู่ผับก็ใช้หูฟังตัวนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ test นะครับเจ้าตัวไมโครโฟนครับหูฟังเจ้าตัว elevoc Clear ตัวนี้ครับ
สำหรับคุณภาพเสียงนะครับสำหรับคนที่ต้องการฟังเพลงนะครับจากเจ้าตัว elevoc Clear ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าสำหรับผมแล้วนะครับเสียงค่อนข้างออกมาในโทนค่อนข้างจะกลางมากๆเลยนะครับเสียงกลางนะครับออกมาได้ชัดเจนนะครับเสียงเบสนะครับถามว่ามีไหมก็มีแต่อาจจะไม่ได้แบบสะใจขนาดนั้นส่วนเสียงแหลมนะครับผมมองว่าค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับเสียงแหลมจากเจ้าตัว elevoc Clear ตัวนี้ครับสรุปนะครับของเจ้าตัว elevoc Clear ตัวนี้ครับก็ต้องบอกเป็นหูฟังนะครับที่สามารถตัดเสียงรบกวนนะครับได้ดีมากๆแต่เมื่อมันตัดเสียงรบกวนได้ดีครับสิ่งที่คุณต้องแลกมานะครับก็คือความทุ้มของมันนะครับที่จะได้ก็คือมันจะตัดเสียงแหลมนะครับออกไปค่อนข้างจะเยอะนะครับเมื่อคุณโทรศัพท์นะครับหรือคุณอัดเสียงนะครับจากเจ้าตัว elevoc Clear ตัวนี้ครับถ้าถามมาเรื่องฟังเพลงนะครับก็สามารถฟังเพลงได้ครับก็ไม่ใช่หูฟังที่สามารถฟังเพลงได้แบบเลวร้ายอะไรก็โดยทั่วๆไปครับถ้าคุณไม่ได้แบบยึดติดนะครับว่าเฮ้ยเสียงมันต้องดีสุดๆตัวนี้ก็สามารถใช้งานแก้ขัดได้ครับส่วนเรื่องเกมนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับผมยังไม่เจอการ delay นะครับจากเจ้าตัว elevoc Clear ตัวนี้เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคแล้วก็สวมใส่ค่อนข้างจะง่ายราคาก็อาจจะไม่ได้สูงนะครับไม่ได้ถูกมากนะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจากราคาปกตินะครับซึ่ง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับจะเป็นราคาช่วงแนะนำเนอะแต่ราคาปกติครับจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็สามารถลองไปดูกันได้นะครับใครที่สนใจเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะครับไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับให้สามารถไปลองซื้อนะครับลองจับหากันดูได้ครับสำหรับวันนี้นะครับผมเฟิร์สครับจากช่อง The Peak นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ